คิวน้ำโขงที่ร้านอาหารเชียงของนะคะ โขงริเวอร์ ฝั่งนู้นจะเป็นลาว ฝั่งนู้นจะเป็นลาวนะคะ คนที่เรานั่งอยู่ฝั่งไทย อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารแล้วก็ห้องพัก แถวที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ น้ำก็ไม่เยอะมาก ก็ถือว่าอยู่ใน อยู่ในเกณฑ์ที่แบบน้อยอยู่นะคะ ปกติหน้าฝนน้ำฝนน่าจะเยอะกว่านี้ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่เรานั่งอยู่ ริมโขง อันนี้ก็จะทำทางสำหรับปั่นจักรยานเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านที่เรานั่งกินอยู่นะคะ ก็จะเป็นในร้าน เราจอดรถไว้ข้างบน เราเดินลงมาข้างล่าง ค่ะ ค่ะ ถ่ายบรรยากาศน้ำโขงให้ดูที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย วันนี้เราจะไปนอนที่เชียงแสนกันนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอเชียงของที่ติดน้ำโขง โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ